สวัสดีครับจากร้าน Sriracha Callsign นะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของงานขายนะครับ ตอนนี้กำลังจะ เตรียมส่งเครื่องใหม่สั่งใหม่นะครับ เป็น HYT Power 245S นะครับ 10 ตัว นะครับทีนี้เราก็ จะมาให้ดูหน่อยว่าก่อนที่เราจะขายเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับ เราทำอะไรกับมันบ้างต่อ 1 ตัว นะครับ ทุกตัวที่จะส่งเนี่ยเราต้องทำแบบนี้ครับ ดูนะครับอย่างเราเปิดเครื่องมาปุ๊บเนี่ย นะครับ เนี่ยเดิมๆเนี่ยครับเครื่องใหม่ๆป้ายแดงเป็นแบบเนี้ย ถามว่าถ้าเราส่งงานแบบเนี้ยก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ไขแบบ ทั่วๆไปนะ เราก็เข้าไปใน setting นะครับ เข้า setting เสร็จแล้วเราก็ไปปรับ squelch ให้มันเป็น เยอะๆเนี่ยปุ๊บ โอเคมันเงียบแล้ว แต่ผลที่ได้รับก็คือสัญญาณรับเนี่ยจะด้อยนะครับ หูจะตึง นะเครื่องจะมีการรับที่ด้อยกว่าปกตินะครับ อย่างที่ควรจะเป็นนะครับทีนี้ เราก็เคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้วแหละวันนี้เราก็ มาดูรีวิวกันอีกสักทีนึงนะว่าโอเคงานขายของเราเนี่ย เราก็ไม่ใช่ว่ารับมาแล้วก็ส่งต่อนะครับ เราก็ต้องมีกระบวนการนะครับ ตรวจสอบปรับแต่ง adjust ต่างๆนะครับ ในการ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับทีนี้เราก็ ให้กลับไปที่ ค่าเดิมก่อน นะครับ โอเค คือเดิมๆเปิดเครื่องมาเนี่ยมันก็ต้องไม่ซ่าถูกไหมทีนี้ เราก็ปรับเลยนะครับ ปึ๊บ อย่างแรกเลยเราก็ต้อง Factory ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเราถึงจะไป Adjust ได้ ในโหมด Adjust เนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่เคยลงไปแล้วแหละ เราก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับ จะไม่อธิบายแล้วกันนะ การที่เราจะปรับมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็มันอยู่ที่ประสบการณ์ของช่างด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยเราได้ยิน ผลตอบรับของเครื่องแบบเนี้ย เราควรจะปรับค่าประมาณไหนนะครับ เท่าไหร่ยังไง นะครับ พอเราทำทั้งหมดนี้เสร็จปั๊บนะครับ เราถอดออกมา เห็นไหมเงียบ ตอนนี้เงียบแล้วนะฮะ แล้วเวลาใช้ล่ะ เวลาใช้ พูดนะครับ
1 2 3 4 5นะ1 2 3 4 5
ไม่มีสัญญาณเข้าแล้วก็ท้ายคีย์ก็
ใสดีนะครับปึ๊ด
นะฮะ ปึ๊ดจบปึ๊ดแล้วไม่มีคือกากึกาค้างนะครับ อ่ะไมค์
หนึ่งสอง
โอเคไมค์นี่ก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรกับมัน ครับทีนี้เรามาดู sens นะครับ ความไวของภาครับ พออันนี้ตั้งไว้ที่ประมาณ-120 dBm ครับหรือ 0.2 ไมโครโวลต์นะครับพอเสียบปุ๊บก็ต้องดังเลยนะครับถึงจะโอเค นะครับ โอเคพอเสียบปุ๊บก็เข้าเลยก็ถือว่า ไวนะครับ แต่ถ้าเราปรับ squelch อย่างเดียวโดยที่ไม่ทำอะไรเลยเราไม่เอาเข้าคอมไม่ adjust อะไรเลยมันก็อาจจะหูตึงนะครับ โอเคก็จบไปนะครับเกี่ยวกับการ เตรียมจัดส่งเครื่องใหม่ให้ลูกค้านะครับเท่านี้ครับขอบคุณครับ